สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาท่านผู้ชมมา เที่ยวงานวัดครับผม ข้างหน้าผมก็จะเป็น กิจกรรมเกี่ยวกับทดสอบความแม่นนะครับเนาะ ด้านทางหน้าผมก็จะเป็น ปาลูกเทนนิสครับ ลูกเทนนิสปา กระป๋องนุ่มครับ นี่ครับตั้งอยู่ข้างหน้าครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ปาโป่งนะครับเนาะ ทดสอบความแม่นเบิดในโซนทางนี้ครับ แล้วก็โซนทางหน้าก็ถัดไปก็จะเป็น ยิงปืนครับปืนอัดลมครับยิงปืนตุ๊กตา ช่วงถัดไปก็จะเป็น ยิงปืนเขา ตัวเลขนะครับเนาะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็น จับฉลากครับ จับฉลากตุ๊กตาครับ แล้วก็ ด้านทางหน้าผมก็จะเป็นอีก ปากะละมังครับพี่น้องเดี๋ยวพายาง ท่านผู้ชมยางเบิ่งแต่ละโซนนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานวัดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะมีผู้คนมา ร่วมสนุกนะครับเนาะทดสอบความแม่น ทำบุญ ทำกิจกรรม ในภายในบริเวณงานวัดครับนี่ครับโซนนี้ก็จะเป็น ลูกโป่งพาโชคนะครับลูกละ20 บาทครับพี่น้อง ก็มีรางวัลทุกลูกครับ นี่ครับก็จะมีคนมาจับฉลากจับ เบอร์ลูกโป่งอยู่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตุ๊กตาครับ ลูกแก้วพาโชคนะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะมีตุ๊กตาตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ก็เป็นลูกแก้ว แลน ลงข้างล่างนะครับเนาะ ส่วนด้านทางนี้ก็จะเป็น นี่ครับโยนกะละมังครับ โยนกะละมังครับ1 ใบ20 บาท4 ใบ50นะครับ นี่ครับโยนให้ ขวมขวดโค้กขวดเป๊ปซี่ นะครับให้มันขวมทั้งเบิดเลยนะพี่ดอก
อยากสนุกมาเลยจ้า
นี่ครับทดสอบฝีมือครับ ในขวดก็จะมีเงินรางวัลอยู่ครับพี่น้อง20 บาท มีขวด แฟนต้าขวดโค้ก
อยากสนุกมาตรงนี้เลยจ้า
นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพาชม
ให้มิดนะ
คนมาให้ นี่ครับให้มันขวมลงเพียงเจ้าที่บอกครับ
อย่างนี้เราไปเลยเอาให้ได้เอาให้ได้ โอ้ย
นี่ครับให้เกือบได้ครับ
พี่ทำให้ดูเมื่อกี้ เอาให้ได้เอาให้ได้
นี่ครับ โอ้อันนี้ไงปังงางเลยครับพี่น้องเลย นี่ ฝั่งนี้บอกความครับ
ได้ได้
เอา
เฮ้ยหลุดมือ หลุดมือหนูเอาใหม่หนูเอาใหม่ หลุดมือเอาใหม่หนู
นี่ครับยังวันมีผู้ใดนะครับ ฝีมือยังวันถึงขันนะครับ นี่ โอ้อยากเติบอยู่ที่พี่น้อง
สนุกมาตรงนี้เลยจ้า
ส่วนที่โยนลงได้ก็ถือว่าใส่ฝีมือเติบอยู่ครับ นี่ครับเมืองหนองโยนครับ
อุ้ย เกือบไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวให้เก็บก่อนได้ไม่ไปโดนมัน
บอลงครับ
ได้ไม่โดนเอาให้ได้เลยนะ เอาให้ได้เลยเอา ให้ได้เลย
โอ้โหเต็นปังงางอทั้งขังเลยครับ
มาเอาให้ได้เอาให้ได้
อ๋อ วันไหนจักคนเลยครับ
ไปเปล่าเนี่ยใกล้ๆในโลกเอาเลย
เนี่ยเบิ้งน้องย้อนอีกรอบหนึงครับพี่น้อง
เอาให้ได้ให้ได้
โอ้เต้นออกเบิ้งครับ นี่
เบาๆเบาๆเบาๆใจเย็นๆเบาๆ ไอ้ ใจเย็นๆใจเย็น
เกือบได้ครับ
ๆย่อหน่อยย่อหน่อยย่อตามๆมา
โอ้ยากยากพี่น้อง กินยากอยู่ครับ เดี๋ยวกลับพาพี่น้องมาเบิ่งทางอีกด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็น จับเบอร์กันครับ เบอร์ อาจจะมีเบอร์ตามที่ เขียนไว้นะครับเนาะนี่ครับ เบอร์นี้ก็ 2,000 บาทเซลล์ขายของครับ นี่ข้างหน้าผมก็จะเป็น เบอร์นะครับเนาะ เบอร์จับเบอร์ชิงตุ๊กตาครับ โอ้คนทางหน้าหลายๆครับ คนครับ คนกำลังลุ้นโชคกันอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นกิจกรรมงานวัดครับ งานวัดบัวแก้วเกษรนะครับ ระหว่างวันที่5ถึง11 กุมภาพันธ์ 2567 ครับพี่น้อง นี่ครับโอ้คนมาอุดหนุนดีดีครับพี่น้องหลายขนาดเลยครับ นี่ครับ โซนชิงโชคทั้งหมดเลยครับ นี่ครับกำลังจับฉลากอยู่ครับ นี่5 เบอร์ 20 บาทนะครับเนาะนี่ข้างหน้าผมครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนชิงโชคนะครับเนาะจับฉลากเบอร์ครับ เดี๋ยวถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็น ปาลูกดอกนะครับ1ดอก50 1ดอก20 บาท3ดอก50ครับ นี่ ปาให้ถือเลขนะครับเนาะ1 ถึง 9นะครับ มีรางวัลทุกเลขว่าสั่น จาก ลองเบิ่งชมให้พี่น้องเบิ่งครับ มีผู้ใดมีข้อทดสอบความแม่นหรือ มีฝีมือบ่มีโชคมีลาภบ่ครับมีโชคบวกกับฝีมือครับ นี่ครับปาลูกดอก นี่ อันนี้ก็เป็น พี่น้องชาวเมียนมานะครับเนาะมา ทดสอบความแม่นครับนี่ นี่ครับ2ดอก นี่ว่าเขาครับ นี่ครับพ่อถือครับ นี่ครับหยุด1ดอก20 บาท3ดอก50นะครับนี่ก็ทดสอบความแม่นครับ ปาไม่เข้าตรงเลข0เลขตัวเลขครับ เพื่อให้ได้ก็ได้รางวัลนะครับเนาะเบอร์1ถึงเบอร์9นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งโซนนี้ครับพี่น้อง อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ยิงปืนนะครับ โอ้โห นี่ครับ ยิงปืน1ชุด20 บาท3ชุด50 บาท7ชุด100ครับยิง ไอ้ตุ๊กตา ได้ตุ๊กตาตัวนั้นเลยครับ ตัวได้ร่มก็ยิงถือเลยครับ ปืนอัดลมครับพี่น้อง นอนยังอยู่ นี่ครับให้ชมแล้ว โอ้เกือบลงครับบ่ลงครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งโซนทางนี้ครับพี่น้อง
งอแงพากลับบ้านเนี่ย
นี่ก็จะเป็น ข้างหน้าผมก็จะเป็นนี่เป็นปาลูกโป่งนะครับเนาะ ปลาโป่งนะครับ
จะแน่นมันพี่เกดล่ะ
นี่ปาลูกดอกครับ ปาลูกโป่งยิงหลอกแตกต้มครับ นี่ครับก็จะมี พม่านะครับเนาะมาเที่ยวงาน วัด พระเจ้าของปีนี้ครับ เดี๋ยว พายังมาเบิ่งโซนทางนี้ครับพี่น้อง โซน ปาลูกเทนนิสครับ นี่ครับ ปาลูกเทนนิส3 ลูก 20 บาทครับ นี่ครับทดสอบความแม่นครับพี่น้อง ปลากระป๋องขวดนมครับ ให้ลมทั้งเบิด3 ลูกครับโอ้ อันนี้ถือว่าฝีมือครับเหลือ2 กระป๋อง อ๋อ เหลือ2 ลูกครับ โอ้ บ่ถือซ้ำ นี่ครับผู้ใดมีความแม่นก็มาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ให้ ปลากระป๋องลมทั้งเบิดครับ นะครับคลิปนี้เอาบรรยากาศเที่ยวงานวัดมาฝากพี่ฝากน้องครับ ฝากท่านผู้ชมที่เขามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Khom MueangUdon ได้พี่น้องเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ Khom MueangUdon ครับพี่น้อง ก้าวสู่ 1,000 Subscriber ไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง นี่ครับคลิปนี้เอาบรรยากาศเที่ยวงานวัด มาฝากพี่ฝากน้องครับ เดี๋ยวติดตาม EP หน้านะครับเนาะจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเมืองไหนหรือ ไปทำกิจกรรมเมืองไหนกะฝากพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ Khom MueangUdon ครับ สำหรับที่นี่กะสวัสดีครับ